ผมว่าระบบราชการไทยดูมันย่ำแย่ลงไปทุกทีนะครับ นับวันยิ่งเละเทะ มันต้องประท้วงไล่มันออกทั้งหมดทั้งตระกูลนะดิ ดูคนทำผิดมันแค่ย้าย ย้ายตรงนี้มันก็ไปทำตรงอื่น มันยังมีเงินเดือนแดกอยู่อะไรแดกอยู่ แต่พอมันเป็นประชาชนปั๊บมึงเอาจริงจัง เอาผิดเลย ติดเลย ติดคุกเลย แต่กับข้าราชการด้วยกันเดียวอะ ชั่วช้าสามานไม่ยอมทำอะไรเลย ทำอะไรไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไร เอากฎหมายมาปิดปากคนจน ชาวบ้าน ทั้งๆ ที่กินเงินเดือนชาวบ้าน กินเงินเดือนจากประชาชน ชั่วช้าสามาน คนพวกนี้ ไม่รู้จะพูดยังไง หมดเบิดคำเว้า ว่างั้นเถอะ <laughs> ผิดย้าย ที่ชาวบ้านมึงจริงจัง กับคนจนจริงจัง มึงเอาความคิดส่วนไหนมาเรียนหนังสือโรงเรียนมาครูอะไรพ่อแม่ไม่ได้สอนนะ ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกนะ ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นไง คิดเหมือนผมไหม รู้สึกว่ามันแย่ลงไปทุกวัน